สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพื้นในห้องเคมีนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ เกี่ยวกับการสร้างห้องเคมี วันนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องพื้น สเปคของห้องเคมีเป็นยังไงนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ในข้อกฎหมายเลยว่าด้วยเรื่องพื้นก็คือว่า พื้นต้องมีความแข็งแรงทนทานนะครับ และสามารถรับน้ำหนักได้จริง รวมทั้ง รับน้ำหนักในการที่จะต้องวางถังเคมีด้วยนะครับ อันนี้ข้อความกฎหมายจะประมาณนี้นะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วนะครับ วิศวกรหรือผู้ออกแบบ พื้นของโรงงานเนี่ยนะครับ โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ตัน ต่อตารางเมตรนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องไปลองคิดดูว่าไอสารเคมีที่เราจะวางบนพื้นเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยมันเกิน 2 ตันต่อตารางเมตรหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ สมมุติว่า มีถังสารเคมี 200 ลิตรนะครับ 200 ลิตรอยู่ 5 ถัง ก็จะรวมกันเป็น 1,000 ลิตรใช่ไหมครับ เป็นน้ำนะถัง 200 ลิตรเนาะ ถัง 200 ลิตร ก็คิดง่ายๆเลยตามปริมาตรของเหลวเทียบกับน้ำหนักนะครับ 1 ลิตรเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะครับ เมื่อกี้เราได้ 1,000 ลิตร ก็จะได้ 1,000 กิโลกรัมนะครับ และเราก็จะใช้พื้นที่วาง เอาจำลองเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ประมาณ2 ตารางเมตร สมมุตินะ 2 ตารางเมตร ถ้าหารออกมาแล้ว 1,000 หารด้วย 2 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 500 กิโลกรัมต่อตารางเมตร อันนี้ก็แสดงว่าพื้นที่สามารถรับน้ำหนักสารเคมีเราได้อยู่นะครับ เพราะว่าแค่ 500 กิโลต่อตารางเมตรเองเมื่อกี้ อย่างนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยข้อที่ 2 ว่าด้วยเรื่องพื้นของห้องเก็บสารเคมีนะครับ ในตามกฎหมายระบุไว้ว่า วัสดุนั้นจะต้องทนต่อน้ำและสารเคมี อันนี้นายช่างประคองก็มาตีความเอาเองนะครับ เข้าใจว่าคำว่าทนต่อน้ำและสารเคมีเนี่ยการทับหน้านะครับ เหมือนตรงนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะครับ ทนต่อน้ำก็คือไม่ให้น้ำมันแทรกซึมเข้าไปในพื้นได้นะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือว่าปกติบางทีทำไม่ง่ายเลยก็คือฉาบทับหน้าด้วยปูนไอ้นั้นก็ไม่ได้ทนต่อสารเคมี แต่ถ้าจะทับหน้าหมายถึงว่าที่จะตกแต่งด้วยพื้นปูนก็น่าจะต้องเป็นปูนที่ทนเคมีนะครับ ยกตัวอย่างยี่ห้อหนึ่งที่มีอยู่นะครับ ก็เป็น ปูน TPI นะครับทนกรดนะครับอันนี้เราก็เอามาเทฉาบทับหน้าได้อันนี้ก็ถือว่า ได้ลำดับหนึ่งแล้วนะครับอันลำดับที่2ก็คือที่จะทนต่อน้ำสารเคมีอีกอันหนึ่งก็คือว่า เป็นการทับหน้าโดยใช้กระเบื้องยางนะครับตอนนี้มีกระเบื้องยางรุ่นที่ทนต่อสารเคมีด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นกระเบื้องหรืออะไรอย่างอื่นก็ต้องไปดูคุณสมบัติของกระเบื้องหรือกระเบื้องยางนั้นๆนะครับแน่นอนว่าจุดประสงค์ของกฎหมายข้อนี้ก็คงไม่ให้น้ำและสารเคมีเนี่ยซึมลงไปในพื้นปูนได้นะครับวัสดุทับหน้าประเภทที่2นะครับที่สามารถกันน้ำและกันกรดได้ก็คือประเภทสีอีพ็อกซี่นะครับ สีอีพ็อกซี่จะต้องไปดูรุ่นด้วยว่ากันน้ำหรือกันสารเคมีด้วยหรือเปล่าเขาก็จะเขียนกันน้ำกันสารเคมีกันกรดนะครับซึ่งประเภทสีอีพ็อกซี่ยอมรับว่ามีเยอะมากแล้วแต่ผู้ผลิตนะครับต้องไป recheck สเปคอีกทีหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วความหนาของอีพ็อกซี่ที่จะกันกรดและด่างได้เนี่ยจะมีความหนา ประมาณ3มิลลิเมตรนะครับว่ากันข้อที่3แล้วนะครับ ถ้าพื้นห้องเคมีนะครับจะต้องไว้เก็บ วัสดุก๊าซไวไฟของเหลวไวไฟ ร่วมกับสารที่มีสามารถระเบิดได้นะครับอันนี้เราต้องไปดูที่โลโก้ของวัสดุนี้นะครับมันจะมีโลโก้ MSDS ติดอยู่ข้างกล่องนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูประเบิดออกแล้วก็จะเป็นรูปเปลวไฟนะครับ ต้องมี ร่วมกัน2อันนะครับประเด็นอยู่ตรงสารทำให้เกิดการระเบิดนะครับอันนี้ต้องมีกับสารไฟอยู่ด้วยกัน พื้นนะครับจะต้อง นำไฟฟ้าได้ ก็คือไม่เกิดไฟฟ้าสถิต นะครับในความหมายก็คือว่าเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือมีไฟฟ้าเกิดขึ้นที่พื้นเนี่ยจะต้อง นำกระแสเนี่ยลงไปที่ดินเพื่อลดอันตรายของการช็อตหรือการระเบิดได้นะครับบังเอิญว่าโปรเจกต์ที่ นายช่างประคองทำห้องเคมีนะครับ ไม่มีก๊าซไวไฟของเหลวไวไฟร่วมกับวัตถุระเบิดนะครับในข้อนี้จึงไม่เอามาพิจารณาแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆท่านใดมีเคสนี้นะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ไปลองหาผู้ผลิตและผู้จัดทำผู้รับเหมาประเภทสีอีพ็อกซี่อีกแล้วนะครับมันจะมีสีอีพ็อกซี่ประเภทที่กันไฟฟ้าสถิตนะครับแน่นอนว่ามันจะมีขั้นตอนและวิธีการทำค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าสีอีพ็อกซี่ทั่วๆไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องกระเบื้องยางก็จะมีกระเบื้องยางรุ่นที่ อาจสามารถทนไฟฟ้าสถิตได้นะครับลองหาข้อมูลจากผู้ผลิตผู้จัดทำเป็น special นะครับเฉพาะด้านนะครับผู้รับเหมาทั่วไปก็น่าจะไม่ทำก็ต้องจ้าง third party มาต่อนะครับมาถึงข้อที่4แล้วนะครับระบุในกฎหมายว่าพื้นต้องไม่ดูดซับของเหลวไม่ลื่น นะครับและก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ ไอ้คำว่าเรียบ ไม่มีปัญหาทำความสะอาดง่ายก็คือไม่มีขรุขระตามผิว พื้นปูนแตกอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับแต่พอมันเรียบปุ๊บแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันไม่ลื่นด้วยนะครับไม่ลื่นแล้วก็ยังแถมด้วยว่าต้องทำความสะอาดง่ายนะครับ จริงๆแล้วในมาตรฐานความลื่นไม่ลื่นก็มีมาตรฐานอยู่นะครับ ว่าด้วยเรื่องลื่นไม่ลื่นนะครับความลื่นไม่ลื่นเนี่ยมันจะเป็นค่า R นะครับส่วนใหญ่สเปคเนี้ยจะอยู่กับพวกกระเบื้องนะครับกระเบื้องจะมีความลื่นไม่ลื่นกระเบื้องที่ห้องน้ำกระเบื้องที่ห้องนั่งเล่นนี่จะไม่เหมือนกัน นะครับสเปคโดยทั่วไปที่ลื่นไม่ลื่นจะอยู่ที่ R9 ถึง R13 นะครับ ยิ่งค่าสูงความฝืดความไม่ลื่นก็ยิ่งมากขึ้นนะครับเท่าที่ผมทดลองแล้วก็ เพื่อให้เหมาะสมกับไอตัวพื้นห้องเคมีเนี่ยก็คือมันจะต้องมีคำว่าไม่ลื่นและก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ ถ้าให้นายช่างประคองเสนอความคิดเห็นนะครับคำว่าไม่ลื่นในที่นี้น่าจะอยู่ประมาณที่ R10 นะครับเพราะว่าพอเป็น R11 แล้วเนี่ย เท่าที่ผมดูข้อมูลหลังจากที่ได้ศึกษามาระดับหนึ่งแล้วก็ทดลองด้วยเนี่ย R11 นี้เริ่มจะฝืดแล้วก็ทำความสะอาดยากแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ลื่นแน่นอนแต่ลื่นแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายจะอยู่ที่ค่า R10 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเปรียบเทียบหรือคุยกับลูกค้าเนี่ยนะครับ R10 มันเป็นยังไงกันแน่ผมแนะนำว่าไปซื้อกระเบื้อง ที่มีค่าความไม่ลื่นอยู่ที่ R10 นะครับมาเพื่อจะทดลองร่วมกันว่าเอามือลูบๆร่วมกันนะครับระหว่างผู้รับเหมา กับผู้ว่าจ้างนะครับเพื่อเปรียบเทียบทางความรู้สึกนะครับเพราะไอ้ความลื่นไม่ลื่นนี่เป็นความรู้สึกเนาะถ้าเกิดเรามีอะไรเปรียบเทียบหมายถึงว่าเราไปซื้อกระเบื้องมาแผ่นหนึ่งแล้วมีค่าความไม่ลื่นเนี่ยที่ R10 เราก็สัมผัสประมาณนี้นะ เวลานั้นก็มาสัมผัสที่พื้นว่ามีความลื่นใกล้เคียงกันไหมถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าผ่านเวลาตรวจรับงานแล้วจะได้ไม่มีปัญหากันแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับห้องเคมีมาครบแล้วนะครับจะมีข้อกำหนดทางด้านกฎหมาย ว่าด้วยเรื่องพื้นที่4ข้อนะครับ ก็คือว่าสรุปคร่าวๆเลยนะครับ ก็พื้นนั้นเนี่ยจะต้องรับน้ำหนักได้ตาม ที่เราจะไปวางวัสดุของเราว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่ อันที่2ก็คือว่าแน่นอนจะต้องมีการทนสารเคมีได้นะครับหมายถึงว่าตัว top coat นะครับ top coat เนี่ยเวลาสารเคมีหกเลือไหลเนี่ย ต้องป้องกันได้นะครับไม่กัดกร่อนแล้วก็ไม่ซึมลงไปในพื้นปูนนะครับ สาระใหญ่ๆจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือว่าถ้าเกิด มีสารการระเบิดสารที่เกิดการระเบิดร่วมกับไอ้ก๊าซไวไฟของเหลวไวไฟและวางไว้ร่วมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมา1อันก็คือว่า พื้นต้องการไฟฟ้าสถิตนะครับไอ้ตัวนี้จะค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับต้องดูให้ดีนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็แยกสารไอ้สองอย่างนี้ออกจากกันโดยชัดเจนก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายถูกลงนะครับ การทำพื้นให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นสิ่งที่ดีนะครับเรื่องความปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ทั้ง owner ลูกค้าผู้รับเหมาผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างนะครับแล้วก็ตามข้อกฎหมายด้วยเวลาทำอะไรมันถูกต้องนี่ทุกคนก็สบายใจ โดยเฉพาะวิศวกรควบคุมงานแล้วเป็นผู้ออกแบบเนี่ยจะต้องไปยื่นขออนุญาตกับเจ้าของพื้นที่กรมโรงงานนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือว่า งานลักษณะนี้จะเป็นโรงงานเนาะก็ค่อนข้างซีเรียส ถ้ายังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับของนายช่างประคองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่ YouTube ที่ชื่อว่านายช่างรู้ช่างแบ่งปัน Facebook มีชื่อเดียวกันเลยนะครับนายช่างรู้ช่างแบ่งปันนะครับ มีความรู้ดีๆอะไร นายช่างประคองก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนได้รู้ ได้รับทราบร่วมกันเพื่อไม่ต้องไปเสียเวลาไป search หาข้อมูลตีความไม่ออกข้อกฎหมายเป็นยังไงนะครับฟังคลิปของผมเนี่ยมันก็จะใช่ตีความแล้วก็เกิดจากงานจริงด้วยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆบ้างครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับให้โอกาสผมด้วยนะครับขอบคุณครับ